โจทย์ข้อนี้ถามว่า The Premise of Planet of Apes Movie ก็คือหนังเรื่องของ Planet of Apes เนี่ย มีนักบินอวกาศเนี่ย ก็จำศีลแล้วก็ท่องเที่ยวไปในอนาคตของโลกแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ย เป็นอารยธรรมของมนุษย์เนี่ยถูกแทนที่ด้วยอารยธรรมของเอฟ ให้พิจารณาสัมพัทธภาพพิเศษเท่านั้นแล้วก็หาว่า how far into the earth future ก็คือว่าในอนาคตอีกกี่ปี อันนี้ how far into the earth future ไม่ได้ถามเป็นระยะทางแต่ถามว่าอนาคตของโลกเนี่ยอีกไกลเท่าไหร่ที่นักบินอวกาศเนี่ยจะ travel โดยที่นักบินอวกาศเนี่ยจะท่องเที่ยวไปถ้าเขาหลับไป 120 ปี โดยที่มันสัมผัสกับโลกโดยอัตราเร็วคือ 0.9994 โอเค โดยบินไปแล้วก็บินกลับมาอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะต้องใช้v เท่ากับ s ส่วน t แต่จริงๆแล้วโจทย์ข้อนี้มันถามเป็นเวลามากกว่าคือถาม t นะเราก็ใช้สมการนี้ได้เลย ก็คือสมการนี้ได้เลย แล้วก็แทนค่า t 0แล้วก็หา t ไป แล้วก็แทนสุดท้ายแล้วก็จะได้ t เท่ากับ 2,683 ปี ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะงงตรงนี้นิดนึงว่า determine how far into the earth future อันนี้ตกลงมัน how far ของเป็นระยะทางหรือของเวลากันแน่ แต่ว่าถ้าลองคิดดีๆแล้วน่าจะเป็นหาเรื่องของ t มากกว่า นั้นก็จะตอบ 2,683 ปีครับ